สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้ก็ลอยออกบ้านเด้อพี่น้องครับมาพ้อบรรยากาศกันตอนบ่ายๆอีกแล้วมื้อนี้ครับ มาพ้อคอกควายเพิ่นครับก็สิขออนุญาตถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งเก่าละครับนี่ จากว่าเพิ่นสิเอาแนวขายคือแนวแบบ ชมคอกผมมื้อนี้ครับก่อนอื่นไปหาเจ้าของแล้วก่อนพี่น้อง ขันมืดจังใดก็ขออภัยด้วยครับในคอกแท้ๆเด้อพี่น้องอากาศก็ครึมๆนี่ ก่อนอื่นก็ไปหาเจ้าของแล้วก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในน้ำซื้อท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ
โอ้นี่ฟาร์มควายบ้านตาท้องซื้อเหรอครับน่ะ
ผาทองบ้านหยังครับ
บ้านจำปาท้องครับ
บ้านจำปาทองตีเนี่ย
ครับ
เอาบ่แม่นบ้านแดงสว่างตี
มันแยกเป็นสี่หมู่บ้านผมเนาะมือเนี่ย
โอ้เอาเป็นบ้านจำปาทองตำบลนี่ยังครับ
หนองตูม
ตำบลหนองตูมอำเภอภูเขียวเนาะ
ครับ
จังหวัดชัยภูมิครับมีควายในครอบครองจากโตครับมื้อเนี่ย
10 ตัว
ตีเลี้ยงมาแต่โดนบันไดแล้วครับควายเนี่ย
ควายเลี้ยงมาได้ มัน3 ปีหรือ
โอ้เลี้ยงเป็นอาชีพหลักบ่หรือเป็นจังใดครับเป็นงานอดิเรกบ่
ครับ คันว่าหลักกับบ่แม่นคันว่าร้องกับบ่แม่นเฮ็ดปนกันไปจังซี่ล่ะทั้งเฮ็ดไร่อ้อยทั้งเลี้ยงควายซี่ล่ะ
ที่ เป็นอาชีพเสริมเป็นงานอดิเรกไปซั่นว่าแม่นบ่ ยามว่างติ
ครับ
แต่ว่ามีอยู่ตลอดบ่ได้ไปว่างคอกจากเที่ยแม่นบ่
บ่ขาดคอกเสียดอกเว้ยจังซี่ล่ะ
ติ เลี้ยงไว้ถ้าขายบ่ครับหรือเลี้ยงแนวอนุรักษ์เจ้า
ทั้งอนุรักษ์ทั้งขายเพิ่นมักกับปันมันไป
แสดงว่าอยู่ในนี่ผู้ใดมักก็ขายเบิดทุกตัวแม่นบ่นี่
เพิ่นมามักกับปันเพิ่นไปเลี้ยงน้ำซั่นวะ
ติมีจักตัวครับของเจ้านี่โอ้พุ่นอยู่พุ่นก็มีพุ่นน่ะ
10 ตัวครับ
มี10ตัว
ครับ
ตัวน้อยเน้นตัวน้อยเบิดติของเจ้าอ่ะ
ผมซื้อมามีแต่ตัวน้อยล่ะควาย
โอ้เน้นตัวน้อยเนาะ
มันใหญ่นำเฮาเบิด
พี่เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมสิหมุนให้เบิ่งมาตามมาทั้งพี่มันตาขวางใส่ผมแล้ว
ซื้อควายกำพร้ามา
<laughs> ทั้งนี้แจ้งเนี่ยนี่โอ้แสดงว่าขายเบิดเป็นตัวแม่เบิดเลยบอกครับหรือตัวผู้
ตัวแม่8 ตัว
ติ
ตัวผู้2
มันอายุอันน้ำประมาณจากปีครับเป็นควายพื้นบ้านเนาะ
ควาย พื้นบ้านควายประมาณ2 ปีกว่า
2 ปีกว่า ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับในคอกจังตัวนี้เดียวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ก็อยู่ว่า50น้อยๆซั่นว่านั่นก็
50 นี่คือ50,000ตี
แม่น
ตัวที่สองพุ่นเด้ทั้งหลังนั่น
ตัวนั้นก็สิ ได้ไล่กันมาอยู่ตัวนั้นก็ได้มันสูงอายุอ่อนกว่าตัวนี้อยู่ตัวนั้น้
ตี โอ ส่วนมากก็จะเป็นควายระหว่าง2 ปีกว่าๆเนี่ยเนาะ
ประมาณ2 ปีน้อยๆควาย บ่หลาย
บ่มีเหล้าดีๆดังๆแม่นบ่ครับควายพื้นบ้านเบิดตีของเจ้า
มีแต่ควายพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
อ๋อควายราคาเกษตรกรเนาะ
แม่นตะเก็ด
นี่ครับ
ตะกอนเฮานี่ล่ะเฮา
ของเรามี10ตัวเด้ผู้น้องผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามเบอร์โทรใต้คลิปเดี๋ยวผมอาจสิเลาะเบิ่งบ่เบิดเนาะเพราะว่าคอกเราก็จื้นๆแล้วครับฝนก็ตก นี่ตัวนี้เด้นั่นน่ะตัวน้อยๆตัวขี้ตมอยู่นี่เท่าใดเนี่ย
ตัว นี้ก็อยู่ว่าง20,000ซั่นว่าควาย
20,000 ตัวยืนอยู่หั่นเด้
ตัวนั้นก็อยู่ว่าง50กว่ากันนั่นก็ได้
50,000กว่าตัวท้ายหุ่นเด้
เพราะมันทับบ่ได้น่ะอีตัวนั้น
นี่โอ้ตัวนี้ทับเราหรือเนี่ย
แม่นอีตัวข้างหน้ามาเฮา
อ๋อพอทับเราตีนั่นน่ะ
ทับแล้ว
อ๋อ
ได้
นี่พี่น้อง
มันเดือนกว่าจะพอ2 เดือนแล้วหรือไง
อ๋อทับแล้วครับบัดนี้เห็นบ่ ผม
ซุ้ม
แบบชมบรรยากาศพร้อมเปิดในโตไปพร้อมแบบ บ่ ต้องมีพิธีรีตองเนาะตาเนาะ เพราะว่าคอกเราเข่าหมุนอ้อมบ่ได้เด้พี่น้องแม่เฒ่านี่ก็ขายบ่ครับเนี่ย
คันเพิ่นมักกับปันไปเลี้ยงกันแหละค้รับ
โอ แม่นี่ลูกติดนี้บ่ครับนี่หรือแต่แม่เดียว
มีลูกคู่ติดตัวหนึงแล้วแม่แต่มันกระทับแล้วนะครับนะ
โอ้
ทับมันได้รอบหนึงหรือน่ะ
ตี
ผ่านรอบแล้ว
ขายแม่ลูกซื้อสองได้สามนี่ห้องโทไทยครับตัวนี้
ตัวนี้ ว่าจาก 80,000 ไปตัวน่ะ
80,000เนาะลูกผู้เนาะ
ครับ ลูกผู้
ใส่ลูกเพิ่นตัวใดครับตัวผู้
อู้ตัวสุดมูโอ้นี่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 อยู่กับขี้ตมน่ะ
โอ้พุ่นน่ะ โอ้นี่ ตัวขี้ตมอยู่นี่ตี
แม่นแม่น
โอ้เนี่ยลูกตัวขี้ตมอยู่เนี่ยพี่น้อง
เออลูกสายเพิ่นน่ะ
ลูกสายครับลูกสายเราแม่ก็ทับไว้แล้วเนาะ
เออ ครับ
ทับได้จากเดือนแล้วก็ครับ
ทับได้ผ่านรอบนึงเหรอครับ
รอบหนึงแล้วเดี๋ยวพี่น้องครับแต่ว่าบ่ทันตรวจท้องน้องเนาะ
ทับตัว ผสมตัว
ผสมพ่อใดไว้ครับ
ผสมพ่อบอก ตาเพชรบ้านโน้นน่ะ
โอ้ตาเพชรบ้านโน้นสะเหลาให้ลูกดีแท้เด้ล่ะครับ
ครับนั่นละ
ผมเคยไปทายเราแล้วมีแต่ลูกบักเด่นๆเลย
เออทับตัวนั้นแหละไว้
ครับ แต่ว่าแล้วแต่ว่าแม่เพิ่นสิให้ลูกดีบ่เนาะ แม่ใหญ่
แม่ก็สูง137
คันแม่เพิ่นให้ลูกดีเพิ่นก็สิได้ดีอยู่เนาะแม่นบ่
แม่เพิ่น ครับ
เพราะว่าควายมันหลายลูกแล้วมันอาจสิให้ลูกดีได้พี่น้องครับนี่เบิ่ง
ควายลูกสาม
เนี่ยควายลูกสามนี่พี่น้องตัวท้ายพุ่นเด้ตาจากบ้านนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้น ตัวนั้นก็อยู่ว่าง40สันวะตัวนั้นน่ะ
40 40,000เนาะราคาต่อรองกันได้ทั้งนั้นล่ะพี่น้อง
ครับ แต่ราคาเกษตรกรทั้งนั้นแหละควาย
ครับผู้ใดมักควายราคาเกษตรกรตัวนั้นนี่ครับนั่นน่ะตัวนั้นน่ะเท่าใดนั่นน่ะ
เออมันมีควาย ตัวนี้กระทับแล้วตัวนี้ก็ได้
อ่านทับแล้วได้จากเดือนแล้ว
มันได้3 เดือนหรือตัวนั้นน่ะ
3 เดือน
เฮ้ยอีอื่นยอม
3 เดือนแล้ว
เตี้ยหกเตี้ย
ทับพ่อใดไว้ครับตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้พับอันเนี่ยข้อกูห่างกันนี่แหละครับ เพิ่นว่าลูกพ่อมันน่ะโอ้พ่อเป็น ควาย สร้างอุดรท่าน
อ๋อเป็น
ลูก
ลู
บ่แม่นสร้างอุดรนั่นเป็นลูกของสร้างอุดรทีนึง
กของช้างอุดรอีกเทียนึง
ครับครับ
โอ้อาทับไว้แล้ว6 เดือนเนาะ ห้องเขาใดครับตัวนั้นน่ะ ตัวพุ่นนะตัวพุ่นตัวพุ่น
ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นว่า
นี่พี่น้องตัวนั้น
ไป70ตัวนั้นน่ะ
70ทับแล้วเดี๋ยว6 เดือนแล้วพี่น้อง
ควาย
ตัวนี้ก็เบิด
แม่สาวด้วยน่ะ
เมียสาวอันนี้ก็เบิดแล้วเนาะหันเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็ห้องแล้ว
ควายพันในลูกเที่ยวหรอกน่ะ
ตัวนี้ก็ห้องแล้ว
ควายแม่สาว
อย่างที่จริงเบิ้งหาลังโตก็งามดีเด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นหมุนบ่ได้คอกเราจำกัดพี่น้องครับ แล้วซองตัวนั้นเด้สันครับตัวนั้นบ่ขายบ่ซองตัวนั้น
ตัวนั้นคันเป็นเพิ่นมากับปันไปเลี้ยงกันแหละครับ
ตีตัวใหญ่จากบาทตัวรุ่นนั่นนั่น
ตัวนั้น ว่าไว้38ไอ้ตัวนี้น่ะ
ตัวใหญ่38ตัวน้อยเด้
ตัวน้อย ก็ว่าไว้สาวละตัวน้อยเนี่ย
สาว20,000เนาะเป็นตัวแม่เบิดดีครับสองตัวนั้นนะ
ครับ แม่เบิด
เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งผมมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งในคอกเลยครับคุณ
มีแต่ราคาเกษตรกรเหรอบ่ได้การ
ราคาเกษตรกรทั้งเบิ้ล พุ่นนะครับเบิ้งคอกแล้วบ่ปล่อยไปแสนบ่ครับปล่อยยางน้ำเดินน้ำมูนี่เต
จับ ครับปล่อยลงหนองนี่ก็ย่าง
อ๋อมีหนองน้ำเนี่ยพี่น้อง
อ้อมหัวไว้นี่แหละ
นาแล้วก็ติดบ้านไปหาหญ้าไว้มันกินอย่างเดียวตีครับบัดนี้
ทั้งปลูกทั้งไปหาเกี่ยวอื่นเนี่ย้
โอ ควายนี่บ่ปล่อยเลี้ยงจักเที่ย
บ่ปล่อยบ่ได้มันนั่น
อยู่แต่
มันมีข้าวมีน้ำมีอ้อยเพิ่นมันบ่กล้าป้ล่อยดอก
โอ ครับยามนี่มันของหลายเนาะ
แม่น
ก็ปล่อย ในคอกนี่ละหาไม่มันกินเอาบ่นี่
แม่น
ควายซุมื้อมันอยู่สุขสบายได้พี่น้องนอนอยู่นอนกินบ่ได้เฮ็ดนาคือแต่เก่าเลยครับนี่
มัน
คนนี่หาไม่มันกินดีดีแม่นบ่ตา
ครับ ของเพิ่นมันหลายเราบ่กล้าปล่อยเลี้ยง
แต่ว่ามันก็แปลงสินทรัพย์ให้เพิ่นได้หลายเด้พี่น้องครับนี่ จากน้อยเข้านาแล้วนี่เพิ่นก็เริ่มหาซื้อควายไปเลี้ยงแล้วเนาะตาแม่นบ่
ครับ
ราคาช่วงนั้นก็สิขึ้นมาจากน้อย ช่วงนี้ 3-4 เดือนนี่ก็ เลี้ยงไปก่อน ขุนไปก่อน
อืม
ราคาลงแน่พอเพิ่นบ่มีหม่องเลี้ยงเนาะ
แม่น
เราก็ต้องขุนไปเรื่อยๆซื้อมาขายไป
แต่ว่า
3-4 ปีนี่มันดีอยู่แม่นบ่ตาเลยติดใจอยู่แม่นบ่เจ้าเนี่ย
ก็ว่าก็เฮ็ด ก็ใครแหน่ก็เฮ็ดแนวอื่นอยู่เด้ผมว่าก็ได้
ที่ พอได้ใช้ได้สอยย้อนอยู่เด้แม่นบ่
แม่นก็เฮ็ดแนวอื่น
ขนาดบ่แม่นอาชีพหลักเด้แม่นบ่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเราก็เลี้ยงควายนำซั่นเนาะ
ครับมีเวลาเหลือเฟือแม่นบ่
แม่น
บ่พอสิเมียย้อนดอกตัวตาแม่นบ่
คันว่าเมื่อยมันก็ได้เซาเมื่อยอยู่เดะล่ะมันบ่แม่นเมื่อยเบิดมื้อเนาะ
เมียแต่ยามเกี่ยวหญ้าติ
<laughs> เฮาไปรับจ้างเพิ่นมันเมื่อยเบิดมื้อเด้เฮาไปจ้องหยางก็บ่ได้เมื่อยเบิดมื้อเด้ล่ะ
เกี่ยว 2 ชั่วโมง ปาด ควาย10ตัวมันได้กินมื้อละเท่าใดเนี่ยครับเกี่ยวเก่งแต่มันมีหญ้าตลอด
เกี่ยวมื้อละ 30กว่ามัดนั่นแหล้ว
ติโอ
บ่ได้เกี่ยวดอกมีแต่เอาเคียงแล้วไปตัดเอา
้ไปตัดเอา
ใส่มือมืดยับมือยับนั่นแหล้ว
หญ้ากับธรรมชาติมันบ่
ธรรมชาติ
บ่ได้ซื้อได้หาแม่พี่น้องเห็นบ่เลี้ยงควายมัน
แม่น หญ้าเจ้าของปลูกไว้ก็น้ำท่วมใหญ่ว่าซั่น
<laughs> เราเลี้ยงหลายตัวแม่พี่น้องครับผมแต่ว่าเราบ่เน้นควายงามเราเน้นแบบซื้อมาขายไปราคาเกษตรกร
แม่น
พี่น้องมันบ่แม่นควายตาเพชรเด้อครับผมเปิดแฟลชเด้อครับเนี่ยที่เห็นตาควายขาวๆนี่ครับเพราะว่าคอกเรามันมืด
อืม
<laughs> นี่อาจถ่ายภาพออกมาจะเป็นขาวๆเด้อครับนี่
อืม
แสงสะท้อนเด้อครับบ่แม่นหยังดอกนี่ เพิ่นควายเพิ่นก็สิเห็นหน้าแปลกๆตาจักหน่อยเนี่ยนี่ ในราคาที่เว้ามาทั้งเบิดนี่บอกราคาเบิดสุดตัวแล้วเนาะแม่นบ่ครับนี่
ครับ ราคาเกษตรกรเฮานะ
ผู้ใหญ่อยากได้ควายราคาเกษตรกรโทรมาก็ได้ครับโอนเงินให้เรานำส่งฮอดบ้านบนพี่น้องครับเรามีรถรับส่งครับ
แม่น
คงเขตใกล้เคียงรัศมีจากกิโลแต่น้ำส่งเพิ่นเนี่ย
โอ้ยผมไปส่งฮอด อุดรผมก็ไปเด้
พวกอุดรก็ไปไหมพี่น้องรถเราเองไหมพี่น้องครับ
อืม ว่าแต่ บวกค่าน้ำมันให้กันแหน่ซั่นล่ะคันไกล
กินสินน้ำใจกันเนาะช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะแม่นบ่
<laughs> คันใกล้ก็ส่งฟรีล่ะ แม่น
โอ้หมองนี่มันลมติเนี่ยติดลมเบิดทุกตัวนั่นน่ะมันแล้วผมต้องถอยก่อนข้ามให้ว่าตัวนี้ <laughs> แม่นี่เท่าใดก็แม่นี่ท่านบอกราคาบ่กันนะ
<laughs> บ่ให้ดอกฝนตก แม่นี่ผมก็ว่าไว้
แม่นี่ทับแล้วเด้บ่หันแม่นบ่โอ้ตัวนี้อ้วนอยู่เด้ครับคุณน่ะ
แม่น แม่นแล้ว อืม
แม่สาวพื้นบ้านนี่ครับ
พัน บ่แม่นได้ 2-3 เดือนแล้วเด้อตัวน่ะ
เนี่ยคุณทับแล้ว
นี่3 เดือนแล้วน่ะเออ
เป็นควายระดับเกียรติพื้นบ้านเด้อพี่น้องครับเบิ่งเอากว่า
ครับ 130กว่านี่ล่ะก้อย
ร้อยประมาณ30กว่าบ่ฮอด140ดอกเนาะ
บ่ถึงดอกประมาณ30กว่าเฮา
ราคาเกษตรกรครับผู้ใดสนใจสิเอาไปเลี้ยงต่อไปขุนหรือกันยังก็ค่อยมา
อืม
สอบถามเรา เบอร์โทรก็ลงไว้ให้ใต้คลิปนี่ล่ะพี่น้องครับนี่ บรรยากาศ คักๆเลยมื้อนี้ไหนคอกเลยคอกเราก็ฝนตกจากน้อยเรากำลังทำความสะอาดให้มันอยู่พี่น้อง
เทปูนไว้ก็พู้นล่ะอั้นเบิด
มันควายหลายโตเว้ยคอกเจ้าบ่ใหญ่เนาะนี่แม่
อืม
แต่ว่ายามนั้นมันไปอยู่พุ่นเบิดคือเก่าติ
ครับ
นี่คอกกินหญ้ามันเนาะ
เทิงนี่กินหญ้าขึ้นไปเทิงพุ่นละนอนเทิงพุ่นละ
นี่ครับ การเฮ็ดเลี้ยงควายเป็นอาชีพเสริมเป็นงานอดิเรกนี่ก็บ่ได้ใช้พื้นที่หลายเด้พี่น้องแต่ว่าต้องมีใจรักแล้วก็มันไปหาหญ้ามาให้เพิ่นกินครับบ่แม่นสิมาปล่อยแต่พืชแต่พืชก็จ้อยราคาตกแม่นบ่ตา
แม่น
เอานี่ล่ะครับผู้ใดมักตัวใดก็โทรมาสอบถามเด้อพี่น้องครับ หรือว่าอยากมาเว้ามาจาภาษาควายก็นำเรามาโลดครับถามสอบถามบ้านตามที่อยู่ล่ะพี่น้อง
แม่น อืม อืม
เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ล่ะครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมผมกับตากับ นี่เราก็ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ